I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Punch.io หรือว่าเจ้านักมวยกินจุดนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมมือถือนะครับเป็นเกมในตระกูล .io กันอีกแล้วนั่นเอง ซึ่งเกมนี้เราจะได้เล่นเป็นนักมวยนั่นเองนะครับเราต้องทำการต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นนะครับกินจุดไปเรื่อยๆ แล้วก็ชิงความเป็นที่หนึ่งให้ได้นั่นเองโอเคครับสำหรับเกมนี้จะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลย เริ่มมาก็ต้องดู skin กันก่อน นี่ก็คือตัวเริ่มต้นนะครับสามารถเปลี่ยนสีได้อ่าไม่ว่าจะเป็นสีม่วงสีเขียวสีฟ้าอะไรก็ว่ากันไป เราสามารถเปลี่ยนหน้าตาได้ด้วยนะครับ โดยการดูวิดีโอเพื่อปลดล็อก skin โอเคครับ เราจะเล่นตัวแรกกัน เปลี่ยนเป็นสีแดงก่อนละกัน นี่นักมวยต้องสีแดง ลุยกันเลย อ่า เริ่มมานะครับผม เราจะเป็นเจ้าตัวนี้ชื่อว่า พี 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 แซด <laughs> อ่า เราก็จะทำการกินจุดกันก่อน เพื่ออัพเลเวล โอ้โห นี่มันนักมวยรุ่นใหญ่ อย่าพึ่ง อ่า สังเกตนะครับว่าพอเรา level up เราจะสามารถอัพ status ได้ไม่ว่าจะเป็น Move Speed ความเร็วในการเคลื่อนที่ Attack Speed ความเร็วในการโจมตีนะครับ อ่า Energy Regen ความเร็วในการรีพลังงาน การต่อยแต่ละครั้งต้องใช้พลังงาน Energy นะครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย อย่าพึ่งสิ โอ้ย โดนต่อย กอยกอยไอ้กอยกอย อืมอืมอีอ่ะไอ้เจ้าบ้าเอ้ย โอเคครับ เรามาพูดถึงรายละเอียดกันต่อนะครับ Health Regen ก็คือความเร็วในการฟื้นเลือดนะครับ Max Health พลังชีวิตสูงสุด แล้วก็ Damage นะครับ พลังโจมตีนั่นเอง ถ้าเราอัพ Damage นี่ หมัดของเราจะใหญ่โตขึ้นปึ๊บอ่า สังเกตไหมครับ <laughs> ใหญ่โตขึ้นมานิดเดียว เฮ้ย ไอตัวนี้เราจะสามารถสู้ได้หรือเปล่า ชื่อว่า Mutation มา มา ต้องลอง ต้องลองอ้อมวยรุ่นใหญ่กว่า <laughs> สู้ไม่ได้ปะโทโอเคครับ เราต้องเจียมเนื้อเจียมตัว ดูนะครับ ตัวนี้ ไอตัวนี้เหมือนเราจะหาเรื่องเขาเอ้ย ไอตัวนี้นี่ นี่ก็คือก้อนพลังงาน ซึ่งจะทำให้เราได้เลเวลจากมัน อ่า เรียบร้อย ได้เลเวลสาม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่หมัดใหญ่ขึ้นมาสามขั้น โอ้สี่ขั้นแล้วครับ อ่า ตอนนี้พลัง damage ของฉันก็ค่อนข้างจะรุนแรงแล้วนะ แก มา เอ้า ตีไม่ทัน <laughs> ไอตัวเมื่อกี้มันต่อยไวมาก อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันขอเก็บเลเวลแป๊บหนึ่ง คราวนี้แหละ ฉันจะลองอัพเป็น อ่า ความเร็วในการโจมตีนะ โอเคครับ เอาเป็น attack speed อืมดูนะครับ ปึ๊ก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 โอ้โห โอ้โห มันสาวใหญ่เลยครับ มันสาวใหญ่เลย สาวไส้ สาวไส้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อ่า ขอถอยก่อนเอ้ย โอ้ย โดนลุม ครั้งนี้ฉันจะไม่ค่อยยุ่งกับใคร มีแต่คนจะยุ่งกับฉัน อ่า ขอเก็บเลเวลก่อน มาเลย โอ้โห energy น้อยเหลือเกิน อ่ะ ต่อยแป๊บเดียวก็เหนื่อย อ่า ตอนนี้เราก็อัพ Energy Regen นะครับ สามารถฟื้นพลังได้อย่างว่องไว เฮ้ย ก้อนนี้ต้องเป็นของฉัน ฉันไม่ปล่อยให้ใครได้ไปหรอก โอ้ย มาสิวะ จะหนีไปไหนแล้ว อืม level up อัพเป็น damage ชึบชึบ อ่า เราพร้อมที่จะต่อสู้กับคนแล้ว โอเคได้อีกเลเวลหนึ่ง อัพเป็นเลือดปุ๊บเอ้ยไอ้พึ่งโอ้โหไอตัวนี้ไอตัวนี้โอ้โหมันต่อยเราโคตรแรงเราขอเอ้ยขึ้นก่อนขึ้นก่อนอ่าสงสัยเราต้องอัพค่าการ regen เลือดนะครับเพื่อที่เลือดของเราจะได้ฟื้นขึ้นอ่าเราต้องถนอมชีวิตไว้ก่อนอย่าเพิ่งตายแน่การจะเป็นที่หนึ่งเราต้องค่อยๆใจเย็นๆ <laughs> โอเคโอ้โหมันต่อยกันอยู่ที่ด้านล่าง โอ้โหไอ้ก้อนนี้ก็ตอดเลือดฉันจังเลยฮะอืมโอเคปึ๊บปึ๊บอ่าความเร็วในการฟื้นเลือดเป็นสิ่งจำเป็นไอ้ตัวนี้กำลังโดนก้อนเนื้อจู่โจมก้อนมะเร็งกำลังทำร้ายแก <laughs> เดี๋ยวฉันจะช่วยจัดการแกเองอ่าดูนะครับ มาเสาเสาหมัดเออเรียบร้อยอ่าตอนนี้ก็ขออัพเป็น damage จึ๊บจึ๊บโอ้ damage แรงขึ้นแล้วครับอ่าอะไรอะไรแล้วอืมเฮ้ยเฮ้ยจะตายจะตายเรียบร้อยอ่าอัพ damage อีกแล้วโอ้โหข้างล่างมันเถื่อนมันต่อยกันยับดูนะครับแม่มันต่อยกันแบบนี้เสร็จฉันละอืมอ่าเป็นไงโอ้โหเลเวลหก damage รัวๆโอ้โหหมัดดูหมัดฉันสิแม่หมัดฉันใหญ่โตอลังการเลยครับขนาดนี้เฮ้ยใจเย็นดิไอ้ก้อนนี้เฮ้ยไอ้ก้อนนี้มันตอดเลือดจังเลยเว้ยมา อุ้ย เลือดก็ยิ่งน้อยๆอยู่ดูเหมือนว่าตอนนี้ฉันจะต้องทำการแอบรีเลือดก่อน อะไรอะลิริริอืมเป็นไงแม่ถึงกับถอยเป็นไงหน้าสะบัดละสิเมื่อกี้เฮ้ยด้านด้านบนมาด้านบนมาด้านซ้ายก็มาด้านซ้ายก็มาอีกเฮ้ยต่อยต่อยเออเฮ้ยไอ้ก้อนบ้าอย่าเดี๋ยวก่อนไอ้ด้านบนแม่แกอย่าพึ่งทำลายฉันอ้าวด้านบนด้านบนอืมอืมมาอือเอาละครับ Health Regen <laughs> ฟื้นเลือดอย่างว่องไวดีกว่าตอนนี้แน่เป็นอะไรที่สุดยอดต่อไปจะอัพค่าพลังเลือดนะครับ ทำให้เลือดของเราเยอะขึ้นโอ้โหตัวนี้อ่าแกตัวใหญ่มากแสดงว่าเลือดแกเยอะอืมเรียบร้อยอัพปึ๊บปึ๊บโอ้อัพเลือดแล้วตัวจะใหญ่ขึ้น โอเคครับผมเราต้องทำการอัพเลือดไปด้วยอ๋อมาแอบต่อยกันแถวนี้อืมอัพเลือดโอ้โห เป็นไงล่ะ แม่ตอนนี้ก็เลเวลยี่สิบห้านะครับอ่าเราขึ้นเป็นที่สอง สุดยอดไปเลยได้แต้มประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ว้าด้านล่างตัวนี้ตัวใหญ่เหมือนกันแต่ว่าหมัดไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แสดงว่าแกอัพแต่เลือดอ่าฉันจะฆ่าแกเองจะหนีไปไหน <laughs> เกมนี้เป็นเกมออนไลน์นะครับ เรียบร้อย <laughs> เละเลยครับผมปึ๊บปึ๊บ อ่าตอนนี้เลือดก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ อ่าอืม โหดอันตรพาน อ่าตอนแรกนี่มายังกากโอ้อันนี้เขาบอกว่าชื่อว่าอะไรวะเนี่ยไปที่สวนสัตว์ไปที่สวนสัตว์ฮะโอ้โห แม่วิ่งเร็วแต่ว่าอ่าเฮ้ยไอ้ก้อนพลังยักษ์โอ้โห ก้อนนี้ท่าทางไม่ธรรมดานะครับสงสัยต้องอัพ Energy เพิ่มอืมรู้สึกว่าต่อยแป๊บเดียวนี่ Energy Energy จะหมดโอ้ยไอตัวสองตัวนี้ <laughs> ไอสองตัวนี้ฮะมันห้าวหาซะเหลือเกินมันห้าวหาซะเหลือเกินแม่ฉันอยากจะยุ่งกับการต่อสู้ของแกจริงๆอุ้ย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 เฮ้ยโหไอ้ก้อนพลังนี่มายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉันมันตามใหญ่เลยเว้ย มาอืมอืมเรียบร้อยอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมมา จะหนีจะหนีอ้าวอ้าวไม่หนีไม่หนีไม่หนีคราวนี้แหละเราจะมาอัพ damage กันรัวๆเพื่อที่จะได้มีหมัดที่ใหญ่โต อะไรอะไรฮะคัสซ่าหนีครับผม <laughs> คัสซ่าหนีหนีไม่ทันที่หนึ่งมีแต้ม สามหมื่นสองพัน นะครับอ่าเอาแต้มมาจากไหนเยอะแยะเฮ้ยจะปั๊บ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 มาโอ้โหค่าพลังโคตรน้อยเฮ้ยปั๊บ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 อืมโซอี้โซอี้แก จะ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 ตัวใหญ่แต่ว่าเหนื่อยไวจริงๆอ่าแล้วมันวิ่งเร็วอะไรขนาดนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยจุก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 อยู่นั่นน่ะจุกอยู่นั่นแหละไม่มีใครสามารถล้มฉันได้แล้วเหรอฮะเฮ้ยแกอย่าทำฉันเลยไม่ทำแกแล้วฉันจะทำใครเออ <laughs> เราขึ้นเป็นที่หนึ่งแล้วครับ อ่าตอนนี้ก็ไม่มีใครสามารถมาล้มเราได้เออไหวไหวไหวโฟกโฟกโอ้โหโอ้โหไหวรัวมากเดี๋ยวก่อนอืมอืม นี่ damage อีกสองขั้นจับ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 โอ้ยสอยหน้าเกือบตายแล้วครับเกือบตายแล้วอื้ออื้อโอ้โห ตัวนี้อันดับสามอันดับสามของเซิร์ฟฮะเราอัพเป็น move speed จะได้วิ่งเร็วขึ้น อ่าจะได้ล่าเหยื่อได้อ่าด้านบนกำลัง fight กันอยู่ fight กันขอฉันแจมด้วยสิโอ้โหเลือดจะหมดนะครับ <laughs> อ๋ออืออืออืออู้เอ้ยชับปับปับปับต่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยการเด้นการด้านการเด้น <laughs> เลือดฉันก็น้อยเอ้ยเอ้ยอ้าวจังหวะจังหวะจะสวนจังหวะไอ้ โอ้โห นึกว่าจะฆ่ามันได้แล้วครับโอเคครับคราวนี้ขอเปลี่ยนมาเป็น skin ตัวนี้บ้างชึบอ่านักมวยสีเหลืองแล้วก็เริ่มเกมนะครับโดยการไปถึงเลเวลแปดกันเลยดูวิดีโอสักครู่นะครับโอเคครับงวดนี้เราจะทำการ อ่าอัพ speed attack ชึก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 นี่คราวนี้แหละเราจะต่อยเร็วที่สุดในโลกซึ่งก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับงวดนี้ <laughs> ว้าเป็นไงล่ะ สะสม energy แป๊บหนึ่ง อ่าถึงตัวฉันจะไม่ใหญ่แต่ฉันก็ต่อยทีนะเว้ยโอ้โห เฮ้ยเห็นฉันอ่อนแอเหรอถึงจะมาตามฉันแบบนี้ต่อยไม่โดนอือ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 โอ้ยโอ้ยเอ้ยความไวเท่ากันอือยังจะสาวใส่หน้าฉันดิเฮ้ยเฮ้ยจึ๊ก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 อ่ะ โอ้โหเริ่มมานี่ เกือบตาย แม่คราวนี้เน้นตัวโตก่อน <laughs> เป็นตัวที่หัวโตแต่ว่ามือเล็ก มือฉันเล็ก อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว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 แม่เห็นเลือดน้อยหน่อยเนี่ยตาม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 ใหญ่เลยโอ้โหไอ้ก้อนยักษ์ยังจะตามฉันมาอีกนะเห็นไหมเนี่ยว่าเลือดฉันน้อยแค่ไหนฉันไม่สนหรอกฉันจะฆ่าแกเราจะหนีจากเจ้าก้อนนี้ให้ได้เออนี่แหละ นี่แหละอืมอืมอืมนั่นแหละโอ้โหอย่าพึ่งเอาไอ้ก้อนนี้ไปกินได้ไหมเออนั่นแหละอืมเอาโหมันตามแต่เราสวัสดีเพื่อนจับจับจับเอ้ยเอ้ยโอ้โหมันได้เลเวลไปด้วยอ่า Professor Brother ช่วยฉันด้วยพี่น้อง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยบอกให้ช่วยฉันไม่ใช่ช่วยแบบนี้โอเคครับแหม่เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นฆ่าเวลาได้เป็นอย่างดีเลยนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ